สบายดพี่นนเนอะมันิสิมันอัต้นนกคุมต้นนกคุมดีไอมันเกิดขึ้นอยู่กับกุ้งใเตอ,อยเน,นาเนนนะ,ะนนามันจะเด็ทถอนเอาไปเสดเสรน้ำดีไอว่าต้นนกคุม นเร้องมนจะเป็นประมาณพี่นาะร้องบทันเกอเื่อนตนขุมเรืออ้ายปัญญาดีสมุนไพรบ้างเอาไปตุมก็ได้ ตุ่มกิ๊เป็นยาดีไอ้เซอกระไรเซกระไรตุ่มกระไรยาดีเนี่พี่น้องนี่ก็เป็นต้่นน้อยมันต้นเด็กจริงมันยังบ่ทันใหญ่หน้าตามันก็เป็นจังสีต้นบ่ทันใหญ่ต้นขี้ไพน์หนุ่มพี่เนาะเป็นยาดี ดีไออันนี้จะเป็นเม็ดต,ต้นกระโดนโดนลงมาเป็นหาต้นเด็กมาคีบไบนกขุมเป็นยาดีเป็นหมากเนงะินดอกแก่ต้นแก่มนพี่น้องดอกนะมาขึ้นแก่เกปลาเป็นแบบนี้ ก็จะมาขุดอัตดนนี่พี่เนาะขุดอ,อัตดนี่พี่เ้าะขุดเอาขุดแต่ง่ายๆพี่น้อ,อ,องจะเอาเพื่อ,อหาไปแช่ไปต้มกินดีไอเป็นยาดีตดมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ไปลา้างตอกยดี ต่างแดงมกับกับสิขาวกับใตกตกหรือ,อเผาใบแซก็ได้ตกนี้ไฟหนูข่เป็นยาดีดีอันตกแบบ ก็จะเป็นประมาณนี้กิ้นสาวเจาะจะออกเสื้อดีไอ